อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีฮะมีมิติใหม่พิธีครอบครูใครดูก็จะนึกถึงไอ้เพลงเนี้ย Are you ready
ดิฉันพร้อมดึงดาวเลยนะเพลงนี้มา
เอาเอเอเออย่างนี้ชมด้วยตาท่านเองฮะ
ค่ะ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, but it's just like that. Block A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  block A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  block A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  block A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 
เฮ้ย
ง่วงก็ไปนอน
อันนี้เข้ากว่าเพลงเมื่อกี้
เข้ากว่าดนตรีไทย
ใช่
นี่จากเพจง่วงก็ไปนอนพิธีไหว้ครูสักยันต์นี่งานใหญ่ฮะแล้วมีน้องคนหนึ่งเขามาร่วมพิธีจากนั้นเนี่ยพอครอบเศียรพ่อครูพอครอบรอบแรกเนี่ยก็เต้นจากท่านั่งพอเต้นท่านั่งเอาออกเต้นเต้นเต้นเอาครอบรอบสองพอครอบรอบสองคราวนี้ลุกเลยหนักกว่ารอบแรกไงฮะแล้วคนที่เป็นชาวเน็ตบอกว่าโอ้ยมันเป็นองค์ลงที่แปลกมากเลยไม่เคยเห็นท่าทางแบบนี้มาก่อนเลยเหมือนเพลงอะไรนะงานรถแห่เหมือนแบบ Are you ready เหมือนวอเอเอลักษณะแบบนี้นะครับแต่เนี่ยเขางานใหญ่จริงพิธีไหว้ครูสักยันต์อาจารย์สมชายตำหนักโชติฤาษีเทวฤทธิ์อยู่ที่บ้านบรมสุขตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ดังมากมีเป็นอาจารย์สักยันต์เสริมเสน่ห์ของขลังต่างๆนานาก็งานนี้เหมือนกันฮะนู่นมีการลองของหลากหลายมากมายแต่สาวคนดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการองค์ลงที่แปลกประหลาดที่สุดครับแต่ในงานนี้เขาจะมีงานอะไรแปลกๆเยอะเหมือนกันมีการเดินลุยไฟก็มีด้วยนะฮะแต่พอสาวคนนี้องค์ลงแบบท่าวอเอเอะชาวเน็ตก็เลยบอกว่าท่าทางจะของแรงจริง
โอ้แต่น้องยังดูเด็กอยู่เลยนะ
ยังเด็กและคนที่ร่วมงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆด้วย
ค่ะ
นะฮะอันนี้เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับบรรยากาศแปลกประหลาดไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนครับ
องค์เขาจะโกรธคุณหรือเปล่าเนี่ยคุณสุประโชคเพลงดนตรีไทยเขาก็ดีแต่พอใส่ว่าได้
ชาวเน็ตก็บอกว่าเพลงคล้ายวอเอ
มันได้
เป็นท่าโยกด้วยนะ
ดูสิ
สลับอารมณ์กันเลยแล้วกันนะคะจากท้องถนนเรื่องร้อนๆแบบนี้ดิฉันพาเข้าโรงเรียนคุณแม่บ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างให้เงินลูกไป40 บาทแต่ไงกลับมา50 บาทโผล่มายังไงล่ะลูกแม่เลยสงสัยว่าลูกเอามาจากไหนค่ะ
ทำไมให้ตังไป40 บาทเหลือกลับมา50 บาทล่ะ
ก็หนู อยากไปอ่ะ
ไม่ใช่แล้วทำไมตังค์มันเพิ่มมาล่ะไม่ได้ใช้ตังค์เลยเหรอ แล้วตังค์มาจากไหนอีกเนี่ย
จะมาจาก ร้านขนม
เอ้า ซื้อขนมแล้วก็ไปเอาตังค์เข้ามาอีกเหรอ ฮะให้จ่ายตังค์เขาเหรอ ได้จ่ายเปล่า
ไม่ได้
เอ้า เดี๋ยวเขาก็แจ้งตำรวจจับหรอก
โอ้ย
ลูกสาวแม่
ต้องเรียนเลขแล้วเนี่ยต้องส่งเรียนเศรษฐศาสตร์หรือบัญชีแล้วนะคนเนี้ย
ต่อยอดได้ไง
ตอนแรกแม่เขาสงสัยนะว่าลูกปล่อยเงินกู้ที่โรงเรียนหรือเปล่า แล้วคุณผู้ชมหนูน้อยคนนี้วัยอนุบาลนะคะ3 ขวบ 1 เดือนค่ะคลิปนี้นะคะเป็นคุณแม่ท่านหนึ่งโพสต์คลิปลูกสาวเอาไว้ด้วยความน่ารักน้องบีน่าบีน่าลูกเอาเงินมาจากไหนคุณแม่ก็ถามนะคะแม่ให้เงินไป40 บาทนะลูกไปโรงเรียนน้องอยู่แถวปทุมธานีนะคะคุณผู้ชมแต่พอกลับมาบ้านอ้าวน้องบีน่าทำไมเหลือเงินให้คุณแม่ตั้ง50เอามาจากไหนแม่สงสัยก็เลยถามค่ะจนเช้าวันนี้ได้ความว่าอ๋อหนูเอา10 บาทมาจากร้านขนมอ้าวตอนไหนล่ะลูกตอนหนูไปซื้อขนมหนูไม่ได้จ่ายตังเขาแต่หนูหยิบตังเขามา10 บาท
โอ้เอ็นดู
ได้ทั้งขนมได้ทั้ง10 บาทนอกจากนี้นะคะยังได้กินขนมฟรีอีกดีเนาะลูกเนาะ หลายคนด้วยความน่ารักอ่ะใส่ซื่อเอ็นดูแล้วดูยิ้มบอกแม่แบบนี้ดูเหมือนภูมิใจมากเลยชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันนะคะสุดยอดมากเจ้าตัวเล็กหาเงินเก่งแต่เด็กเลยนะลูกแต่แบบนี้ไม่ใช่นะคุณแม่บอกแบบนี้ตำรวจจับนะลูกนะแม่เขาก็สอนนะคะแล้วบางคนบอกเหมือนลูกชายเราเลยคุณแม่วันนี้ให้เงินไป50เหลือมา55สรุปเอาขนมไปขายให้เพื่อนที่โรงเรียน อันนี้เป็นพ่อค้าแต่เด็ก
ได้กำไรกลับมาอีกเหรอ
ใช่อันนี้วัยอนุบาลนะคะคุณขา3 ขวบอ่ะบางคนแซวว่าน้องน่ารักน่าจะเป็นสายเปย์
ทีนี้เน็ตไอดอลเด็กๆหลายคนเป็นงี้นะคุณเห็นแม่เขาเอามาแชร์มีน้องผู้ชายคนหนึ่งได้แบงค์ร้อยกลับมาแม่ถามไปเอามาจากไหนเขาบอกติดตามหนูเป็น FC ใน TikTok
เดี๋ยวเราให้เงิน
พี่ให้เงินจริง
ดังแต่เด็ก
ดีเนี่ยเรื่องวุ่นๆวัยรุ่นอนุบาลนะคะ
น่ารักจริง
น่ารักน่ารัก